ขีดความสามารถในการนำคนไทยกลับมาต่อวันเนี่ย เราได้ประมาณ800คนและสามารถเพิ่มได้อีกแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของ การที่มีคนเปลี่ยนใจไม่กลับมาเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับเหตุผลหลักก็คือว่าทางนายจ้างที่อิสราเอลเนี่ย ดึงเรื่องการจ่ายเงินไปวันที่10พฤศจิกายน แล้วก็มีการอัพ ค่าจ้างออกไปเพื่อที่จะให้ เป็นแรงจูงใจให้แรงงานไทยอยู่ต่อแต่ว่า ทางเราประชุมกันแล้วนะครับทุกๆฝ่ายไม่ว่าจะเป็นความมั่นคง ฝ่ายการทหารฝ่ายการต่างประเทศเรายืนยันนะครับว่า ถึงแม้ว่าข่าวเรื่องการถล่มจะเบาบางลงไปแต่ว่าจริงๆแล้วความเข้มของสงครามไม่ได้ลดลงไปเลย แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นและอาจจะขยายวงไป อีกบางประเทศใกล้ๆเคียงด้วย ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงจริงๆนะครับเป็นอะไรที่เรามั่นใจว่า คงจะเลวร้ายลงไปนะครับนี่ขนาดเรียกว่ายังไม่มี เรื่องของการปฏิบัติการภาคพื้นดินเลยซึ่งมีข่าวมาว่าจะมีการปฏิบัติการภาคพื้นดินในอีก 2-3 วันนี้ ตรงนี้ก็อยากจะขอเตือนพี่น้องว่ากลับมาเถอะครับขอให้กลับมาเลยช่วงนี้เป็นช่วงที่ยังกลับได้อยู่ถ้าเกิดมีการปฏิบัติการภาคพื้นดินเกิดขึ้นแล้ว การกลับเข้ามาก็จะลำบาก เรื่องของการเดินทางเข้ามาสู่ศูนย์อพยพแล้วก็เพื่อที่จะไปสนามบินก็จะลำบากขึ้นอีก มันก็น่าคิดนะครับว่าที่บอกว่าทุกคนทราบหมดว่าเขาจะมีการจ่ายเงินรอบต่อไปให้กับแรงงานไทยที่อยู่ที่นั่นอีกเนี่ยวันที่10เดือนพฤศจิกายน เวลาเราจ่ายเงินกันเราก็จ่ายเงิน31ตุลาคม มันชวนให้คิดหรือเปล่าว่าทำไมถึงไปที่10พฤศจิกายนแสดงมันจะมีอะไรเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นหรือเปล่า ผมเชื่อว่าประเด็นนี้ ผมในฐานะนายกรัฐมนตรีเนี่ยผมเชื่อผมพูดเรื่องนี้ก็มีประเด็นแต่ว่าก็ต้องพูด ว่าถ้าเกิด อยู่ดีจะบอกว่าที่10จะจ่ายเงินนะแล้วถ้าเกิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณจะได้ตังค์หรือเปล่า ใช่ไหมครับ ตรงนี้เนี่ยผมอยากให้พี่น้องแรงงานที่อยู่ที่นั่นเนี่ยคิดให้ดีๆ คิดให้ดีๆว่ามันจะอยู่จะคุ้มหรือเปล่า นะครับแล้วผมเองผมก็เดี๋ยว แถลงข่าวเสร็จผมก็จะโทรหาทูตอิสราเอลด้วย ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากแล้วก็ควรที่จะต้อง อย่าเอาเรื่องของเงินมาแลกกับชีวิตของพี่น้องประชาชนคนไทย ผมก็ต้องโทรไปขอร้องอ่ะ แล้วก็ ต่อว่าด้วยว่าจริงๆแล้วเรื่องพวกนี้เนี่ยควรจะต้องดูแลเราให้ดีกว่านี้ ถ้าเราอยากจะกลับเราจะกลับวันไหนก็ควรจะต้องจ่ายค่าแรงมาตรงนั้น นะครับไม่ใช่ว่ามาเอาเงินมา ล่อเพื่อให้เราอยู่แล้วก็ ถ้ามีการสูญเสียเกิดขึ้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องใหญ่
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ